สวัสดีทุกคน สวัสดีวันหยุดจ้า วันนี้เราก็ไปแวะตลาดบางนามาจ้า วันนี้เพื่อมาทำอาหารวันหยุดนะจ๊ะ พาทุกคนมาดูเลยว่าได้อะไรบ้างเยอะแยะมากมาย ก่อนอื่นก็นี่เลยแหวกมาเลยจ้า หน่อไม้สด ใหญ่อยู่นะเนี่ย หน่อไม้สดจ้า อยากกินแกงหน่อไม้ ก็มีอะไรอีกเอ่ย ชะอม ผักชีต้นหอมจ้า มีเห็ดด้วย นี่เห็ด ซื้อมาแพ็คหนึ่งเลย เส้นขนมจีนตำปลาจ้าวันนี้ ใบแมงลักกำหนึ่งเนาะ อันนี้ถือว่าสวยอยู่นะเนี่ย ใส่แกงหน่อไม้เรา อันนี้เป็นผักกาดดองจ้า ใส่ตำปลาจุกๆ เลย มีอะไรอีก อันนี้อะไรวะ โอ้ กุ้งสดจ้า ใส่ตำปลาจ้า นี่ก็เอาไว้ใส่ นี่ฝรั่งเนาะ สวยๆ เลยเนาะ ถือว่าสวยอยู่นะ 2 กำ กำละ 5 บาทหรือ 10 บาท สุดท้ายก็น่าจะเป็นน้ำใบยะนางจ้า ถุงหนึ่งเนาะ เราก็จะแกงไม่เยอะหรอก ก็แกงพอกินอ่ะ พอกินให้หายอยาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันจ้า ถือว่าได้เยอะอยู่นะ วันนี้หมดไป 200 กว่าบาทจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูให้กำลังใจ ถูกใจคอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เนาะ